Let's go to Toronto with me. ทริปนี้จริงๆ คือจะไปทำพาสปอร์ตไทยเล่มใหม่ แต่ว่าคือหลักๆก็คือแผนก็คือจะไปกิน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  เพราะว่าอยากกินของอร่อยอร่อย
ไม่ได้หรอก
ตอนนั้นยังเป็นสาวอยู่ ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว Hello นะ Thank you to pick me up.
เราจะไปขับกัน
เขาก็บอกยานเขาก็ย้ายไปอยู่ตรงนู้นเลย
คนเดินอยู่อ่ะเราได้อย่างนั้นแต่แดดร้อน
เออวันนี้แดดนะเรานั่งข้างในเย็นๆเถอะ ร้านเวียดร้านนี้คืออร่อย แล้วก็ให้เยอะ แล้วก็ราคาดี คือถ้ามี10เหรียญอะคือมากินแค่โฟซุปอะชามเดียวคืออยู่เลย เขาไม่มีแบบเหมือนเป็นเนื้อตุ๋นเหมือนเมื่อก่อนหรอเนาะ
ไม่นะไม่ได้สั่งอย่างนั้นไงน้ำสั่งอีกอย่างหนึ่ง
ไม่พี่อะพี่คิดว่ามันเป็นเนื้อตุ๋น
อ๋อ
อืม Is that bangut, right? Bangut. What the, yeah. I like it.
You're from Thailand?
Yeah, from Thailand.
ถามเขาอ่ะ
อย่าถามอย่าถามโอ้มีแต่ของกินละลานตาเลยว่ะ
อะไรก็ได้ที่มันไม่หวานนะไม่ชอบหวานไม่ชอบกับข้าวหวาน
เอาหมูไปสองนะ น้ำบอกเขายังหมูอะ
เอา pork two.
น้ำอะไรอีกน้ำอะไรอีก นี่ขนมเปี๊ยะของพี่ไส้อะไรวะเนี่ย
What size?
ถ่ายไปให้เพื่อนที่ทำงานดูคนฟิลิปปินส์เยอะ จะได้แบบอยากกินอยากกิน
Applebee, your next station stop, Applebee.
Mów.
Gas station. Doors will open on the right. Clear the doors. College Station. Doors will open on the right. Line 1, York Station.
เฮ้ยเจ๊สวัสดีค่ะ
ไม่อ้วนนี่
มีอัดวิดีโออยู่ด้วย Hello finally
ไม่อ้วนเลยน้องตุ๊กดีใจด้วยตายแล้วนึกว่าอ้วนไปไหนตอนไหนแล้ว
เออใช่เมื่อกี้ตุ๊กก็ดูอยู่เมื่อกี้ใช่
เนาะ
ใช่ใช่ใช่ It's look good then okay that's cool I like it. I got it cute.
เออนี่อ่ะฉันจะถ่ายตอนเปิดนะ ไปให้แฟนดูพร้อมยัง
จะวิดีโอหรือจะ
วิดีโอเด็
อ่ะวิดีโอนี่ไงอ่ะถ่ายละพร้อมละ
ถ่ายพร้อมยัง
ทะเดโอ้ยน่ากินมาก
อร่อย
อันนี้ก็คืออะไรช็อกโกแลตเหรอ
Hazelnut and chocolate นะ
hazelnut อืม
มันก็อร่อย
กล่องวะ
ก็แค่กล่องมันก็ได้ใจฉันแล้วอะ
เออคือแบบมันพอดีเลยอะกล่องอะอันนี้คืออะไรอะชาเขียว
เออ พิตาชิโอ
อ๋ออืม
อร่อยอ่ะจัดเลยค่ะ
น่ากินมากอะกล่องพอดีกันอะ
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ล่ะเออถ้างั้นมัน
อืม อืม
ถูกปะล่ะ
อืมอืมอืม
เนาะ แล้วซอเบนอ่ะเป็นลิตรอ่ะ
อืม
เอาเลยน้องจัดไปเลย
จัดไปเลย อืม
จัดไปเลย
คำจะใหญ่ไปไหมเนี่ยเจ๊
ไม่ใหญ่ค่ะ ต้องมือนะคะฉันว่านะอาจจะไม่รอดนะคะถ้าเครื่องอ่ะเออถ้าเครื่องถ้าซ่อมอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อืม เต็มปากอืม
อ่ะ งั้นจะขายที่ละ15เหรอ
อืม เจ๊อยากนิวบรันสวิกเจ๊อยากไปเที่ยวส่วนไหน
ไม่รู้ค่ะไม่มีความรู้ทางใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ คือส่วนมากเขาก็จะไปเที่ยวกันหน้าร้อนอะนะเจ๊เพราะเขาไปทะเลกันทั้งนั้นน่ะ
เออก็ต้องหน้าร้อนนั่นแหละ ก็นั่นแหละก็ไปหาของกินแค่นั้นแหละ
อืม ใช่ เรื่องของเรื่องคือมันง่ายดีเจ๊
ไก่ตุ๋นมันง่าย
อืมแล้วมันก็เปื่อยไวด้วย
เอากุ้งหรือว่าเอาหน่อไม้เห็ดหอม
อ้าวกุ้ง
ชิมดำผิงเออ ไม่ใช่ขาเก่า
ทอดเหรอ
ไม่ใช่เผือกทอด
เผือกทอดโอ้ อืมเผือกทอด หนูไม่เคยกินนะอันเนี้ย
อร่อยมาก เจ๊ชอบกินมาก
อืม
แต่ปลาทอดจิ้มหน่อย
ต้องกินแบบไหนอ่ะ
ก็มันไม่มีอ่ะ เราถึงต้องซื้อไปกินที่บ้านอ่ะกินน้ำจิ้มไก่บ้านเราอะเนาะ
อืมมันน้ำจิ้มถั่วใช่ไหม
จริงอย่างนั้นน่าจะเหมาะเนาะ
อืม
นี่แหละจิ้มนี่แหละลองดูสิ ปกติก็กินอย่างนี้แหละ
ได้ไหมหวานไหม
ได้ ไม่หวานแต่ได้
ลองชิมไหม อืมเผ็ด
เผ็ดเนาะ
อืม
กูใส่ไปซะเยอะจัง
คือพริกที่เนี่ยเผ็ดกว่าร้านอื่นมากปกติร้านอื่นมันไม่
ไม่มีหรอกไม่เจอหรอกเนี้ยเนี่ยพริกไทยเนาะ
โอ้โห
โคตรเผ็ดเลย มึงแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
สุดยอดอ่ะ
มันคงแกล้งพวกที่ว่าชอบกินพริกอะเนาะ
อืม อืม
บ้า
แต่ต้องช่วยจ่ายเจ๊
โอ้อะไร
ทำกินกัน
ถ่ายไล่เป็นนี่น้องเอ้ย
อืม นานๆจะได้เข้าเมืองแล้วเนี่ย
ใช่เอาหมูยอมันไปกินไหมน้องตุ๊กกินไหม No more ค่ะโอเค only this 20 and 20 ทำยากทำเย็นกัน
ไม่เอาอ่ะ <laughs> อืม
โอ้ยเนี่ยบ้านเราอ่ะไม่รู้นะเนี่ยว่าเขาทำมันเนี่ยน้องตุ๊กดูดิ ต้องส่วนอ่ะเนาะ
เออเหมือนบ้านเราเลย
เนาะไม่รู้นะเนี่ย
นี่ไงตุ๊กยังว่าดูตรงเนี้ยเหมือนไอ้รวมมิตรลอดช่องของเรา
ใช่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 
เออ เออต้องส่วนเหมือนของเราเลยอะ
อันนี้หนมหมวกอากาศไง
ใช่ฝั่งหนูมันก็บอกว่าผักกาดไอ้หนมผักกาดทอดเหรอ
เหมือนบ้านเราหมดเลยเนี่ย
ของคาวโอ้
ระวังหลังเนาะ 7-8 ลูกเอง7 เหรียญ
ใช่ใช่
ที่ร้านที่ว่ามันของจีนอะนะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะกลับไปก่อน
ดูนะ
ฉันมาฉันรู้สึกว่ามีอะไรบ้าง
โอ้มีผักเยอะเลย มีบวบด้วยอ่ะ อืมผักบุ้งผักบุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเรือผักบุ้ง
อะไร
นี่คือผักบุ้งเหรอเจ๊
เออมีผักบุ้งนี่เขาเรียกผักบุ้งจีน
อ๋อ
เดี๋ยวดูแล้วมันจะมีผักบุ้งหลายอย่างนะเอาอย่างละอันดีกว่าเอานี้อันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาปกติ
อ่าได้ได้
ไม่มีมีแต่แบบนี้มีแต่แบบนี้
ละนี่แบบ อือหือ
กำบางกำก็ใหญ่ๆกำกำมันก็ทอดก็ไปต่อ เดี๋ยว
怎么办？
นี่
妈咪有没拿yummy yummy cake 给你吃啊？
ตรงนี้ เอากี่อัน Excuse me
สองอันก็พอ
สองอัน
อ๋
อ๋อ your baby เหรอ
อ
your kids เหรอ อ๋อ
ฝากใส่กับเจ๊อะ
จ้า
น้ำใบยะนาง
She said you a little
น้ำใบยะนางคืออันนี้ อ๋อมันก็คือชื่อย่านางเลยเนาะ
Yes.
ดูดิเลือดมัน
But the regular shampoo like this is good one.
Color steak.
Yeah. Don't put a lot of heat on your hair.
Okay.
Yeah. And the color gonna get lighter as well after.
Yeah.
If you need 4 minutes to come back.
โปรด
ไม่โปรดไม่โปรด
กันเนาะ อีผัดกะเพราอะ
เสียใจนะจ๊ะ
ไม่ได้กินหรอก นี่ก็ไปสับอันนี้แล้วก็ส่งมากับสวยไม่สวยก็
Second round เจ๊ก็ second round
Well, here you go. Don't forget next Friday again, 7 to 9 o'clock, we are going to be.
เอาสิอ่ะโอเค พี่ บักอายบักหำใหญ่ บักหำน้อย
สีกูแดง
ขอดูหน้าหน่อยเจ๊
ไม่หรอก เฮ้ยหล่อเบาเขา
ถ่ายด้วยไหนๆก็ โอ้ย เป็นเรื่องเป็นราว
ซับ
หมูกรอบหมูกรอบ
วิวสวยด้วย
ขุนเจ ขุนเจ น้องแต้ว แล้ว
กับข้าว
ให้มันยังไงแรป
เหมือนกันนั่นแหละ อ๋อแล้วแต่เธอ
มาน้องแต้ว
I hear the sounds of your heartbeat. I can hear it now. I can hear it now. I hear the sound.